ก็นับวันจะเข้าไปอยู่ใกล้ พิพิธภัณฑ์ ยิ่งขึ้น ผมที่กาลเวลาได้สร้างขึ้นมาหลอกหลอนคนที่อยู่ในโลกเก่าความคิดเก่า ทำให้เกิดความละเมอหวาดกลัว และไม่มีอะไรที่จะเป็นเครื่องปลอบใจท่านเหล่านั้นเหล่านี้ได้ เท่ากับไม่มีอะไรหยุดยั้งความรุดหน้าของกาลเวลาที่สร้างปีศาจเหล่านี้ให้มากขึ้น ทุกทีปีศาจตัวนี้ ในคืนนี้ วันนี้ ต่อหน้าสมาคมชั้นสูงเช่นนี้แต่ไม่มีทางจะเป็นไปได้ เพราะเขาอยู่ ยงคงกระพันยิ่งกว่าอะคิลิส หรือซิกฟรีด เพราะเขาอยู่ใน เกราะกำบัง แห่งกาลเวลา ท่านอาจจะเหนี่ยวรั้งอะไรไว้ได้บางสิ่งบางอย่างชั่วครั้งชั่วคราว แต่ท่านไม่สามารถจะรักษาทุกสิ่งทุกอย่างไว้ได้ตลอดไปโลกของเราเป็นคนละโลกโลกของผมเป็นโลกของธรรมดาสามัญชนเสนีเสาวพงศ์
ตาเลยก็ตามนะอาจจะไม่เร็วอย่างที่เราคิดอาจจะไม่ช้ามากอย่างที่เราวิตกเราหลายคนรู้สึกว่าเราอาจได้เห็นความเปลี่ยนแปลง มันเป็นบทสุดท้ายของหนังสือของผมนะผมทำหนังสือเล่มหนึ่งพิมพ์ที่สิงคโปร์ทะลุแก๊สคือเราเรานึกไม่ถึงเลยคนอย่างผมเนี่ยผมไม่เคยคิดว่ามันจะมีคนแบบเนี้ยที่มันมันมันมาของมันนะมันเป็นอีกรุ่นหนึ่งมันเป็นอีกรุ่นหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งผมว่าเขามาสื่อมองให้เป็นบวกบวกนะ โอ้อันเนี้ยคือว่าถ้าคุณประยุทธ์จะฉลาดนะแกบอกผมพอแล้วอ่ะแกหลุดเลยแต่ตอนนี้ผมว่าแกต้องรับกรรมแน่ๆคือผมว่าแกไม่รอดอ่ะ
เป็นความรอ
fifty fifty ผมไม่กล้าพูดอ่ะเพราะว่าก้าวไกลออกมาแล้วเนี่ยผู้หญิงคนนั้นชื่ออะไรอ่ะที่แกบอกลากพวกนี้ไปเข้าคุกให้หมดใครอ่ะไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้หญิงสาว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 อมรอมรนี่ยกเว้นไปเลย
ศิริกัญญาตันสกุล
เออมันไม่น่าเชื่อเลยว่ามันไปไกลมากๆผมถึงว่าไอ้การเลือกตั้งครั้งนี้มันผมผมว่าประเทศไทยไม่เหมือนเดิมเลยนะอย่างคำขวัญของก้าวไกลผมว่าคนที่ไปคิดอันนั้นได้ไม่ไม่ธรรมดาประเทศไทยไม่เหมือนเดิมไม่ใช่เปลี่ยนเปลี่ยนตัวนายกเปลี่ยนประเทศเราจะเปลี่ยนได้หรือไม่ได้อีกประเด็นหนึ่ง